ประหยัดไปเลย 400,000 บาทนะคะ ผ่อนเบา ๆ ด้วยแค่ 7,000 บาทนะคะ Toyota Corolla Altis 1.8e ปี 2018 โฉมหน้าของเขาก็จะเปลี่ยนไปกระจังหน้าจะตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตัดกับสีบรอนซ์เงินของตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ กระจังรถจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับบรอนซ์เงิน ล้อนะคะก็ได้เป็นแม็กเดิมเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาดูด้านในกันนะคะ ก็พวงมาลัยนะคะเป็นมัลติฟังก์ชันคุมโทนสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือเบาะผ้าหน้าจอนะคะ ก็เป็นเครื่องเล่นแบบปุ่มกดสัมผัสง่าย รุ่นนี้ก็คือขับในโหมดของสปอร์ตได้ด้วยนะคะ Altis เนี่ยเขาเหมาะที่จะเป็นรถที่รับผู้โดยสารนะคะ เพราะว่าที่นั่งของเขาด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวาง แต่ก็เหมาะเหมือนกันที่เราจะใช้เป็นรถในชีวิตประจำวันของเรา ใครนะคะที่กำลังมองหารถบ้านราคาผ่อนย่อมเยาว ก็แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ ผ่อนแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะทักคอมเมนต์ติดต่อเข้ามาหาแนนได้เลย ฝากกด repost ด้วยนะคะ คลิปนี้ถ้าหากว่าคุณมีนายหน้าที่ติดต่อมาจากโพสต์ที่คุณรีไปแล้วก็รับไปเลยค่ะ 20,000 บาท